ตอนนี้นะครับขบวน รถไฟธรรมดาที่ 258 นะครับ ออกจากป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์ มุ่งหน้าสถานีนครปฐม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะนี่ก็ถือว่าเป็นภายในตัวเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านหน้าขวามือนะครับหลังคาสีแดงนี้นะครับก็คือ โรงเรียนตำรวจภูธรนะครับ นี่นะครับโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 7นะครับ นี่ครับผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับตรงหน้าโรงเรียน ตำรวจภูธรภาค 7 วันนี้ปู่ GEK นะครับ 4018 นะครับทำขบวน 258 นะครับ วันนี้ปู่ค่อนข้าง มาแรงแล้วก็มาเร็วมากๆ ก็เป็น วัดเก่าแก่นะครับถือว่า เป็น โบราณสถานก็ว่าได้เพราะว่าอายุหลายปีแล้วนะครับ อยู่ที่วัดพระงามนี่นะวัดพระงาม ถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวงด้วยนะครับ นี่เป็นอุโมงค์นะครับสำหรับรถยนต์ ที่จะลอดทางรถไฟในรถไฟทางคู่นะครับสายใต้แต่ตอนนี้น้ำท่วมอุโมงค์ไปหมดแล้วนะเนื่องจากฝนตก นะครับเป็นบรรยากาศตัวเมือง นครปฐม เราจะเห็นยอดเจดีย์อยู่ด้านบนนู้นนะครับ ยอดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับแล้วนี่ก็คืออาคารหลังใหม่ของสถานีรถไฟ นครปฐม นี่ ขบวนที่258นะครับก็มาถึงที่ สถานีนครปฐมแล้วนะครับ
สถานีนครปฐมสถานีนครปฐมและผู้โดยสารนครปฐมและผู้ถือลงโทรศัพท์มีความและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาครับขึ้นและลงรถถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับสถานที่ในชานชาลา ซึ่งเป็นขบวนรถโดยสารขบวนที่ 258 ปลายทางสถานีธนบุรีครับ ออกจากสถานีนครปฐมไปรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีต้นสำโรงท่าแฉลบนครชัยศรีชัยเลนสบายดีต่อไปครับขอบคุณครับ